สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำนกนะครับ นกที่เหลืออยู่นะครับ ตัวนี้เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ หนึ่งกุกเลือดป่านะครับ พ่อแม่เป็นป่าร้อย ตัวนี้อายุเยอะนะครับ อายุอายุหลายปีแล้ว ประมาณสองปีขึ้นครับ สองปีขึ้น ผมไม่ได้จดไว้นะครับ ตัวนี้ ผมไม่ได้กะขายนะครับ แต่ตอนนี้จะแบ่งแล้วครับ เพราะมันเหลือไม่กี่ตัวแล้ว ถ้าออกถ้าออกได้ก็ออกครับ ถ้าไม่ออกก็จะเก็บไว้เหมือนเดิมนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ นกป่าสายเลือดป่า ผสมในบ้านในบ้านนะครับ นกเพศผู้นะครับ เพศผู้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาสองพันครับ รวมส่ง ใครสนใจก็ติดต่อทางทางเฟซทางไลน์นะครับ หรือกดที่หน้ารูปโปรไฟล์นะครับ จะมีรูปกลมๆอยู่นะครับ ที่ข้างหน้านะครับ กดไปที่รูปนะครับ ที่รูปจะมีเบอร์โทรผมอยู่นะครับ โทรติดต่อสอบถามได้หรือเมมเมมเบอร์นะครับ เมมเบอร์บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะครับไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะครับ เราติดต่อสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งหก แบ่งในราคา สองพัน รวมส่งนะครับ รวมค่าส่งแล้ว หรือถ้าใครสะดวกก็มารับรับเองที่บ้านได้นะครับ ราคาก็ลดลงไปอีก จะหักค่าส่งลงไปนะครับ นกอยู่ซอยทวีวัฒนาหนึ่งใกล้ๆสนามหลวงสองนะครับ กทม.